โอเค นักเรียนคะวันนี้นะคะ เราซื้อก็จะมาสอน เกี่ยวกับบทที่หนึ่งนะคะ ก็คือจงเหวินเฉวยเซียวเราได้เรียนไปแล้วใช่ไหมคะ เมื่ออาทิตย์ที่แล้ว เกี่ยวกับบทสนทนา วันนี้เราซื้อจะมาทบทวนบทสนทนา แล้วก็จะมา ถอดไวยากรณ์ เอาออกมาสอนนักเรียนนะคะ ก่อนอื่นนะคะ เรามาทบทวนคำศัพท์กันก่อนนะคะ
มันเปลี่ยนเป็นภาษาไทยไม่ได้
学校
มันเป็น
เด็กๆ หนูไม่ต้องเปิดไมค์นะคะ หนูอ่านตามเหล่าซือ学校
ไม่ได้มันไม่ขึ้นอ่ะ
学校
หน้าแรกสิหน้า
โรงเรียนนะคะ ค่ะ ต่อไปคำที่สอง
เช่าฉาก
เช่าฉางเก่งมากครับลูก เช่าฉาง
เช่าฉาก
操场
แปลว่าอะไรคะ
สนามหญ้า
สนามหญ้า
ต่อไปคำที่สามเจียวชื่อ
เที่ยวชื่อ
教室
ชื่อ
เจียวชื่อ
ห้องเรียน
ห้องเรียน
教室
เหนียนจี
คำถัดมาเหนียนจีเก่งมากครับลูกเหนียนจีแปลว่าอะไร
ชั้นปีี
ชั้นป
นักเรียนภาษาจีนพูดว่า学
学生
生เก่งมากครับ学生นักเรียนถัดไป
学生
เพื่อนล่ะ เพื่อนนักเรียนพูดว่า
同学同学
同学
同学
同学เพื่อนร่วม
เพื่อนนักเรียน
เพื่อนนักเรียน
ดัง ครูให้อ่านด้วยดังๆลูก
ต่อไปจงเหวิน
จง จง
中文
แปลว่าอะไรคะ ภาษา
ภาษาจีน
ภาษาจีน
จีน
ปี
ต่อไปคำสุดท้ายจี
ปี ปี จี
จีแปลว่า
จี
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 ทุกคนคะ
แม่ไม่ฟังก็ยัง
อ่านตามเราซื่อหนึ่งรอบ แล้วก็แปลไทยหนึ่งรอบนะคะ หยุดเขียนค่ะ ต่อไป学校
学校
学校
โรงเรียน
操场
เช่า
操场
操场
ย่า
教室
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 ห้องเรียน年级
เหนียนปี
年级
ชั้นปี
学生
เสือ
学生นักเรียน
学生
同学
同学เพื่อนร่วม
同学เพื่อนนักเรียน
เพื่อนร่วมชั้นก็ได้หรือว่าเพื่อนนักเรียนก็ได้นะคะ ต่อไป
年
中文
中文ภาษาจีน
จีแปลว่า
กี
จี มาดูสไลด์ต่อไปเลยนะ
เหรียญ
เด็กๆเปิดหนังสือหน้าที่8ใช่ไหมลูกหน้าที่8จะมีบทสนทนาอยู่ใช่ไหม อ่ะ เด็กๆคะอ่านตามเราซื่อ我是学生
我是学生
我是学生。
我是学生。
ใครจำได้ไหมว่า 我是学生แปลว่าอะไร
ฉัน
ฉันเป็นนักเรียน
อ่ะ เก่งมากค่ะฉันเป็นนักเรียนอ่ะเด็กๆอ่านตามเราซื่อใหม่นะ我是学生
我是学生。
我是学生。
อ่ะถัดมา ประโยคที่สองนะคะ
我是中文学校的学生。
โอ้ยเมื่อกี้ใครอ่านเอ่ยเก่งมากใครอ่าน เมื่อกี้ใครอ่านลูก
หนูค่ะ
หนู คนไหนคะ ห้องอะไรเอ่ย
รักจังค่ะ
กัจจาง3/1อ่ะเก่งมากสุดยอดนะลูกอ่ะเดี๋ยวเราจะสอนเพื่อนๆอ่านนะหนูก็อ่านตามสิอีกรอบนะ我是中文学校
我是中
是中文学校
文学校
的学生
เออ
的学生。
的学生。
เราซื้อบอกว่า ใช่ค่ะ บอกว่าเวลาแปล
ฉันเป็นนักเรียนของโรงเรียนภาษาจีน
ไปหน้า
เวลาแปลนะคะ คะ
ใครเขียนหน้าจอ
เดี๋ยวถ้าใครเขียนอีกเราซื้อจะหักคะแนนแล้วนะคะเพราะว่าเราซื้อเห็นนะเราซื้อเห็นชื่อนะคะเวลาเขียนนะคะ
อยู่
อ่ะ我是นะคะคำว่า我แปลว่าอะไรเอ่ย
ฉันค่ะ
ฉัน
ฉันคำว่าชื่อแปลว่า
เป็น
เป็น
จงเหวินแปลว่า
ภาษาจีน
ภาษา จี
ภาษาจีนอ่ะเราคือบอกว่าหลังเส้นสีเหลืองให้แปลจากข้างหลังไปข้าง
น ข้างหน้า
นะ
หน้า อ่ะเรามาดูข้างหลังค่ะ学生ว่าอะไรคะ นักเรียน
โรงเรียน
นักเรียน
เตอแปลว่าอะไรเอ่ย
เรียน
ของ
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 学校ล่ะ
ของโรงเรียนภาษาจีน
โรงเรียน
โรงเรียน
中文中文
ต้องเหมือน
ภาษาจีน
ภาษาจีน
ภาษาจ
อ่ะ
ีน
ค่ะ
เป็นนักเรียนของโรงเรียน
ของโรงเรียนสอนภาษา
ภา
ภาษาจีนอ่ะโอเค
จีน
ทบทวนอีกหนึ่งรอบนะคะแล้วเราจะไปสไลด์ถัดไปแล้วนะคะ อ่ะ我是中文学校
我是
我是中文学校
我是中文学校
的学生
的
的
学生。
学生
学生。
ประโยคนี้แปลว่าอะไรเอ่ย
ฉันเป็นนักเรียนของโรงเรียนภาษาจีน
ฉันเป็น
เก่งมากค่ะ อ่ะต่อไปเรามาดูสไลด์ถัดไป เด็กๆคะเมื่อกี้เราเรียนคำว่าชื่อใช่ไหม เห็นป่ะ
ผู้ชื่อกับชื่อ
แล้วคำว่าไม่ใช่ล่ะคืออะไรอ่ะมาดูนะคะเด็กๆอ่านตาม
ผู้ชื่อ
เก่งมากค่ะ不是นะอ่ะทุกคนก็เรา是读是
ชื่อ
是
是
ชื่อ
是ตัวนี้นะคะแปลว่าเป็นคือใช่นะคะ ต่อไปคำว่าปู่ชื่อล่ะ อ่ะทุกคนก็เรา是读不是
ใช่ค่ะ ปู
不是。
ชื่อ
不是แปลว่า
ไม่ใช่
ไม่ใช่
ใช่
นั่นเอง
ใช่
อ่ะเด็กๆก็是读是
ครูคะมีคนอ่านนี่มีคนเขียนอีกแล้วต้องสองข้อความเนี่ยครู
อ่ะงั้นเดี๋ยว ถ้าจำได้แล้วเดี๋ยวมาบอกเราซื้อหลังไมค์นะว่าใครเราซื้อจะหักคะแนน โอเค
หนูรู้
อ่ะโอเคเดี๋ยวมาบอก
เป็นลงรายชื่ออะครูมันมีตรงรายชื่อมันจะมีคนบอกว่าใครเขียนมั่งกี่ข้อความ
ได้ค่ะเราซื้อเห็นเดี๋ยวเราซื้อจดเอาไว้นะเราซื้อเห็นแต่ว่าตอนนี้เราซื้อเขาสอนก่อนนะ เมื่อกี้ใครบอกเราซื้ออะเมื่อกี้
ไม่เป็น
อะไรนะครับ
เนี่ย
โอเคต่อไปชื่อแปลว่าอะไรเอ่ยเด็กๆเป่็น
ใช
ใช่เป็น
คือ
ใช่
ใช่ใช่ไหมต่อไป
ใช่
不是不是
ปู
ไม่ใช
ชื่อ
ไม่ใช่
่
ไม่ใช่
เด็กๆ เรามาดูสไลด์คำว่าชื่อนะคะชื่อตัวนี้นะคะแปลว่า เป็นคือใช่นั่นเอง อ่ะเด็กๆ ทุกคนคะรูปในรูปประโยคนะคะจะประกอบด้วยประธานตาม
Stop recording stop
Stop อ่ะ Just stop. หาครูก่อน
เราซื้อหายไปไหนอ่ะ
อ๋อเด็กๆขอโทษค่ะเมื่อกี้เราซื้อเผลอปิดไมค์เด็กๆประธานตัวแรก
ผมมีคนเขียนอีกแล้วคนเดิมด้วยซ้
อ่านว่าวอ หยุดเขียนนะคะอ่ะ
เปล่า โอ้ยหิวมาก
วอ เด็กๆพูดตามเราสื่อวอ
我
是
是
学生
学
学生
学生แปลว่าอะไรคะ
我
ฉันเป็นนัก
นักเรียนโอเค เด็กๆคะคำว่า学生แปลว่าอะไรเอ่ย
นักเรียน
ครับ
เก่งมาก แล้วคำว่าชื่อล่ะแปลว่าอะไร
เป็นครับ
เป็น
วอแปลว่า
อัน ฉันครับ
เด็กๆอ่านรูปประโยคตามเราซื้อนะคะ我是学生
我是学生
แปลว่าอะไรฉันเป็นนัก
เป็นนักเรียน
แล้วถ้า เรามาดูประโยคปฏิเสธกันบ้างนะคะ ต่อไปคำว่า不是อ่ะเด็ก
我不是
ๆ我不是เด็กๆคะคำนี้เราซื้อลืมเปลี่ยนเป็นคำว่าคุณครูนะคะ อ่ะคำนี้เราซื้อแปลว่าคุณครู
กดทีหายใจไปของ
ค่ะเราซื้อลืมเราซื้อพิมพ์ผิดนะคะ
ให้ดู
เด็กๆ
YouTube ให้ดูโทรศัพท์อะไรทั้งหมดกันสัก3 วันนะลูก
เราซื้อ不是
คือไม่ได้
不是不是แปลว่า ไม่ใช่นะคะต่อไป
ใช่
เด็กๆอ่านตามเราซื้อนะคะ我不是老师
我不是老师
ชื่อ老师
我不是老师
ชื่อ老
我不是老师
ฉันไม่ใช่
ฉันไม่ใช่คุณครู
คุณ อ่ะโอเค เด็กๆ อ่านตามสื่อหนึ่งรอบนะคะ我不是老师
我不是老师
อ่ะฉันไม่ใช่คุณครู
ฉันไม่ใช่คุณครู
อ่ะ เดี๋ยวเราจะเรียกถามนะคะ ทุกคนปิดไมค์ค่ะ เดี๋ยวเราจะเปิดไมค์เอง
เรียกถามทีละคนเลย
อันนี้
ไม่ได้อ่ะ
อันนี้เราซื้อเปิดไมค์ให้หนูแล้วใช่ไหมอ่ะคนเมื่อกี้ ใช่ปะ
คนขีดอีกแล้ว
ครูครับ
979เนี่ย เดี๋ยวเราซื้อจะ ให้ไม่ให้เรียนดีเปล่า อ่ะ ฟังตั้งใจฟังเราซื้อนะ เดี๋ยวเราซื้อจะเรียกชื่อนะ อ่ะ 97910573เนี่ย เปิดไมค์ลูก เปิดไมค์ หนูอยู่เปล่า เราซื้อจะเรียกถามลูก
เจอด้วยครูเนี่ย 97910573187น่ะ
ครูแล้วคนนี้แหละที่เป็นคนเขียน
อ่ะ เด็กๆ เราสึกกำลังจะเปิดไมค์นะ แต่ว่าเราสึกต้องกดตัวไหน
เปิดตัวรูปไม้อะค่ะ
อันไหนลูก เราซื้อกดไม่ได้อ่ะ
ตัวที่บอกว่ามีไม้
อันนี้ใช่ไหมอ่ะกดตรงกลางใช่ไหม
เห็นหน้าจอทำไม
กดตรงรูปไม้ข้างๆรูปกล้องครู
รูปไม้ข้างๆรูปกล้อง อ่ะโอเคเพื่อนเปิดแล้ว
ที่มีตัวสะกด
อ่ะ นักเรียนคะเราซื้อเรียกถามนะลูก อ่ะ เราซื้ออ่ะรูปนี้คือรูปอะไรเอ่ยนัก
เรียน
เรียนเราซื้อจะให้แต่งประโยคคำว่าชื่อกับชื่อนะคะหนูตั้งใจฟังดีๆนะลูก
อะไรปะ
อ่ะ
อะไร
ฉันเป็นนักเรียนภาษาจีนพูดอะไร ฉันเป็นนักเรียนภาษาจีนพูดอะไรครับลูกหนูตอบคำถาม
ครับ
我ชื่อเฉียเชิงเปล่าครับ
ครับ
อ่ะเก่งมากครับ มา
มีวิชานี้วิชาเดียวไหมคณิตศาสตร์มีไหม
我是学生อ่ะเด็กๆอ่านตามเราซื่อ我
我是学生
是学生แปลว่าอะไรลูก
学生
ฉันเป็นนักเรียน
เป็นนักเรียนเป็นนักเรีย
แล้วถ้า
น
ไม่ใช่นักเรียนล่ะถ้าไม่ใช่ล่ะพูดอะไร
我不是
我
学生
不是
我不是学
学
生
我不是
อ่ะ
学生。
เก่งมากค่ะเด็กๆทุกคนเก่งมาก
是学生。
ทุกคน ต่อไปอ่ะหนูปิดไมค์ได้เลยลูกเมื่อกี้เพื่อน97อ่ะปิดแล้วนะลูกต่อไปป.3/4เลขที่11เลิกเขียนนะคะอ่ะโอเค พีท 3/7พีท3/7เปิดไมค์ครับลูก อ่ะทับฟ้า ลบค่ะ โอเคพีทครับ ในรูปเป็นรูปคุณครูใช่ไหม ใช่ปะครับลูกพีท อ่ะ
ใช่ครับ
โอเคครับพีทแล้วถ้าจัดเหล่าซื้อจะให้พีทแต่งประโยคคำว่าฉันเป็นคุณครูพีทจะพูดทั้งประโยคว่าอะไรเอ่ย รู้ไหม อ่ะเอาทีละตัวนะลูกฉันภาษาจีนพูดอะไรครับลูก
我
วออ่ะ ต่อไป คำว่าเป็นคือใช่ภาษาจีนคืออะไรครับพีท ชื่อหรือ不是ครับ ชื่อหรือ不是ครับพีท อ้าวพีทอยู่ไหม ฮัลโหลอ่ะโอเค พีทโอเคคำว่าใช่นะคะ ก็คือชื่ออ่ะพีทพูดตามหนังสือ我是
我ชื่อ
我แปลว่าฉันใช่ไหมคำว่าชื่อแปลว่าเป็นคือใช่ แล้ว คุณครูภาษาจีนพูดอะไรครับพีท
พูดผมให้เด็กพูด
คุณครูภาษาจีนพูดอะไรครับพีท
我要到。
เหล่าเลย เหล่า
我ชื่อเหล่าซือ
ซื่อ อ่ะโอเค เฉลย เข้าใจยัง อ่ะเด็กๆพูดตามหนังสือนะพีทปิดมาได้เลยครับลูก我是老师
我ชื่อเหล่าซือ
我
โอเค我是老师แปลว่า
ชื่อ
ฉันเป็น
ไม่มี
คุณครูแล้วถ้าฉันไม่ใช่คุณครูล่ะคะ
我不是老师
ขอ
อ่ะ
ปู่
我不是
ชื่อเชี่ยวเหรอ
ขอปู่ชื่อเหล่าซือ
老师อ่ะหนูเริ่มเข้าใจหรือยังการใช้ชื่อกับ
เข้าใจแล้วค่ะ
不是เอาอะไรไว้ข้างหน้า不是กับชื่อคะประธาน แล้วส่วนด้านหลังก็เป็นอะไรคะเป็นอาชีพใช่ไหม อ่ะเด็กๆทบทวนนะคะ我是学生
我是学生
เรื่อง
แปลว่าอะไรคะฉันเป็น
เป็นนักเรียน
我不是学生
ไม่ใช่นักเรียน
ฉันไม่ใช่นักเรียน
ฉันไม่ใช่นักเรียนบอย
ต่อไป我是老师
ชม
我ชื่อเหลา
ชื่อเหล่าซือ
ฉันเป็น
ฉันเป็นคุณครู
ครู ต่อไป我不是老师
ขอปู่ชื่อเหล่าซือ
ชื่อ
ฉันไม่ใช่คุณ
ฉันไม่ใช่คุณครู
ฉัน
เด็กๆ หนูรู้หรือยังว่า เราซื้อสั่งการบ้านอะไร
รู้แล้วค่ะ
เราซื้อสั่งให้คัดคำว่าอะไรเอ่ย
ไม่ครับคำว่าไม่ใช่ครับ
อ่านคำว่า
คัดคำว่า
不是ค่ะ
ไม่ใช่
คำว่าไม่ใช่ภาษาจีน
ไม่ใช่
คำว่า 不是ค่ะ
อ่านว่าอะไรคะลูก อ่ะ ผู้ชื่ออ่ะเก่งมากกีตาร์อ่ะเราซื้อเห็นแล้วนะกีตาร์โอเค กีตาร์ปริ้นออกมาแล้วอ่ะ หนูสามารถปริ้นออกมาได้นะคะ เดี๋ยวเราซื้อจะให้ดู
ดูปิ้นแล้วครับ
โอเคครับ
แบบเนี้ยปิ้นแบบเนี้ย
พิมพ์ได้ครับ หรือว่าจะคัดใส่สมุดก็ได้อ่ะหรือหนูถ้าหนูคัดใส่สมุดหนูไม่ต้องลอกตรงนี้แล้วนะคะ หนูเขียนตามได้เลยอ่ะ คำว่าปู่ชื่อนะคะ
ค่ะช่องไหมคะ
อะไรนะคะ อ่ะคัดยังไง
ต้องตีช่องไหมคะครู
ค่ะวันนี้มีการบ้านแค่นี้อันเดียวใช่ไหมคะ
เราคือค่ะไม่ต้อง
ใช่ค่ะก็คือให้เขียนแค่ตรงนี้ไปเลยไม่ต้องมาตีช่องตาม
ตัวอย่างใช่ไหมคะ
อ๋อค่ะ
หนังสือ เข้าใจยัง
ก็คือคะตัวอย่าง
ใส่ในกระดาษ A4 ได้ไหมคะเขียนใส่ในกระดาษ
ได้ค่ะทำในกระดาษ
A4 ได้
A4 ก็ได้ หรือในสมุดก็ได้ค่ะ อ่ะเด็กๆวิธีคัดคัดยังไง
ตัวอย่างใช่ไหมคะ
อะไรนะคะการ์ดจัง
ก็เลยงงกันมากเลยว่าเฮ้ย
ก็อยาก คัดไหมคะ
หาตัวไม่เจอ
ตัวอย่างตรงนี้ใช่ไหมคะ
ก็หากันอยู่พัก
ถ้าหนูจดใส่สมุด หนูไม่ต้องลอกตรงนี้แล้วนะคะ
เช้านะ
หนูคัดไปเลย
ก็เลยนำกำลังกลับมาแล้วก็แบบว่า
เข้าใจไหมคะ แต่ถ้าหนูปริ้นออกมาหนูก็คัดไปเลย
หาไม่เจอ
เช่น ดูตัวอย่าง ปึ๊บ
ก็รู้สึกว่า
ขีดที่หนึ่งผ่านไปแล้ว ต่อไปขีดที่สอง
ก็เลย
ปึ๊บ ขีดแนวนอน แล้วก็ปัดซ้าย
ไปถามว่าสิ่งที่เกิดขึ้นเนี่ยมันเกิดจากอะไรมันหายไปได้หรืออะไรอย่างเงี้ย
ต่อไป ตัวที่สาม
ก็เลยได้ไปซักกับลูกน้องที่โดนจับ
ปึ๊บแนวนอนปัดซ้าย
อีกคนหนึ่งนะ
ลงล่าง
น้องเขาก็พูดว่า
ปึ๊บ ปึ๊บ
จับมันไม่ได้หรอกเพื่อนผมอะ เพื่อนผมมันมีวิชาดี มันเก่งมาจากไหนมันจะไปจับเพื่อนผมได้
โอเค เด็กๆเข้าใจหรือยัง
แล้วตำรวจก็บอกว่าอ้าวแล้วทำไมมึงโดนจับ
เดี๋ยวเราซื้อแก้ตรงนี้
เข้าใจแล้วค่ะ
ผมอะโดนจับผมมีวิชา
ตรงนี้นะคะเขียนแบบนี้ อ่ะ
กูแล้วข้างล่าง
แต่เพื่อนผมอะ มันมีวิชาจับไม่ได้หรอก
ข้างล่างเขียนยังไงอ่ะ
แบบพอสมควรนะฮะนะ
ดูปึ๊บ
เรื่องราวตรงนั้นมันก็ผ่านมา
ปึ๊บ
ว่าชาติเขาก็ไม่ละความพยายามเพราะว่า ยิ่งท้าทายก็ยิ่งชอบนะเลยรู้สึกว่า
ต่อไป ลำดับที่สี่ปึ๊บ ปึ๊บ
สิ่งเนี้ย
ปึ๊บ
หาจับไม่ได้
ปิด ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ
เพราะว่ามันเป็นที่เลื่องลือว่า
ปึ๊บ
ไอ้เสือชุ่มตัวเนี้ยคือ
ปึ๊บ ปึ๊บ
นักโทษหลายครั้ง
หนูเข้าใจหรือยังคะรู้ว่าคัดยังไง
แต่ในสมัยก่อนเนี่ยก็ไม่รู้ว่าใครเป็นใครกันแน่ก็
เข้าใจแล้วค่ะ
อ่ะเดี๋ยวเราซื้อเขียนให้ดูให้จบ
ถามว่าตัวเสือชุ่มอยู่คนเดียว
แต่สี่ก็ได้
ก็เลยตัดสินใจเนี่ยไปซุ่มดูแล้วก็หาข่าวไปทั่ว
หู ว่า
อ๋อ
ว่ามันเป็นไร
ผ่านไปได้1 ปีก็หาข่าวได้แล้วว่า
โอ้ ยอะไร อะไร
อันนี้
ครูบินได้ไหมครับ
กุฏิหลังนั้นหลังวัด
ปริ้นได้ครับ เด็กๆอ่ะอ๋อ eraser
มีผู้ชายท่านหนึ่งอยู่ในกุฏิหลังนั้น คราวนี้ การไปหาข่าวตอนนั้นก็หาไปทั่วแล้วก็ไปถามเด็กวัด
เอาไป
เด็กวัดก็บอกว่ามีผู้ชายอยู่จริง
ปึ๊บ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 
เขาก็เลยไปชี้เป้าว่ากุฏินี้ไม่ได้ใช้งานมานานแล้วเพราะว่ากุฏิทรุดโทรมนะ เหมือนเดิมนะฮะนำกำลังไปออกจับแต่ก็ไม่รู้
ข้าวยาว
เข้าใจยังครับยากไหม
ว่าใช่หรือเปล่า
อร่อย
ว่ายังไม่ได้เห็นหน้าตาเลยนะเพราะว่าคืนก็มืดนะพี่แจ๊คนะ ก็ไปลองจับก็แสดง
อ่ะคำนี้คือคำว่าชื่อนะคะ
การจับกุมเช่นเดิม พอจับกุมเช่นเดิมเนี่ยก็ปรากฏว่าในกุฏิเนี่ยมีควัน
เด็กๆดูตัวนี้นะคะ ปู้ ตัวเดียวมันจะอ่านว่าปู้นะคะ มันไม่ได้อ่านว่าปู
พอมีคนจริงๆเนี่ยปรากฏว่า
เข้าใจไหมคะลูก ตัวเดียวจะอ่านว่าปู้ที่แปลว่าไม่
ที่เห็นก็คือ ผู้ชายคนนี้เขาลงมาจากบันไดลงมา
เมื่อมันมารวมเสียงกับข้างหลังนะคะ
แต่ไม่รู้ร้อนรู้หนาวเลยนะ
มันจะเปลี่ยนตรงนี้เป็นป
แล้วเขาก็วิ่งฝ่าดงตำรวจเลยอันนี้เป็นความเชื่อส่วนบุคคลเลย
ู เข้าใจไหมคะลูก อ่ะจำง่ายๆ อยู่ตัวเดียวพูดว่าปู้
พอวิ่งฝ่าแล้วก็เกิดการวิ่งขับกันเหมือนเดิมแต่สิ่งที่วิ่งขับเนี่ย
แต่ถ้าอยู่กับปูชื่อจะพูดว่าปูชื่อ โอเคนะ
ลูกน้องที่เห็นแล้วว่าวิ่งขับไปทางไหน
แล้วตรงนี้หนูต้องคัดปะเนี่ยเด็กๆตรงนี้หนูต้องคัดเปล่า
พอวิ่งขับไปทางไหนนี่
ไม่ต้องค่ะ
ไม่ต้องนะคะ
มนชัยก็งงมากเลยว่า
เนี่ยไมค์มันเปิดไม่ได้แล้วหนูลองออกจากหน้าต่าง
มันคือเว็บไซต์ของ ลำดับ
นี่ไง
เลยได้ไหมหนูออกจากไอ้หน้าต่าง
เปิดได้แล้ว
ว่าสองครั้งสองครั้งมันจับไม่ได้จริง
เข้าใจยังคะลูก
แล้วก็วิ่งหนีมาทางกุฏิพระที่
อ่ะเด็กๆ มีใครสงสัยการบ้านอีกไหมลูก
กุฏิมาทางด้านหน้า วิ่งเข่าตามกันมาวิ่งเข่าตามกันมาเนี่ย
อ่ะไม่มี
ก็ไปหยุดลงโดยจากที่หาไม่เจอ
ถ้าไม่มีใครสงสัยการบ้าน
หายังไงก็หาไม่เจอโจรนี้มันเป็นยังไงแต่หาไม่เจอ
เราซื้อจะเซี่ยเคอร์แล้วนะอ่ะเด็กๆรู้ไหมว่าเซี่ยเคอร์แปลว่าอะไรเลิกอะไรลูก
ก็กลุ้มใจใจแล้วก็เดินไปดูสิพระ
เลิกเรียน
ลองไปดู
อ่ะเลิก
ค่ะ
พระแล้วก็เดิน
เรียน
เรียนครับ
มา
โอเค เลิกเรียนภาษาจีนพูดว่าเซี่ยเคอร์นะคะอ่ะเซี่ยเคอร์แล้วทุกคนจะพูดอะไร
เขาบอกว่าได้ยินเสียง มีเสียงว่า
เซี่ย
โยม
เสีย
เซี่ยเรา
เสียคือ
เสีย
โจรใช่ไหม
老师老师
เสีย เหล่าซื้อเหล่าซื้อ
อาตมานี่
再见。
เหนียน
ใจนะ
ค่ะ
จะเรียกว่า
นี่เ
โอเค
ชาติว่าโยมว่าไม่ตอบ
หล่าซื้อหนินหาว
谢谢老师。
จะเรียกผมนะ
ได้เจีย
เราชื่อ
ค่ะลูก
เรา
สองครั้งจำไม่ได้
ชื่อเหล่าชื่อเหล่าชื่อหนินหาวใช่ไหมคะ
ก็คุยกันได้
ครับ
ออกได้เลยโทรมา
อ๋อ
ออกได้เลยใช่ไหม
เดี๋ยว
ค่ะ สามารถออกได้เลย แล้วทำการบ้านส่งด้วยนะอ่ะเด็กๆ เข้าใจการบ้านแล้วใช่ไหม
ค่ะ ค่ะ
โอเค
ก็ลงเดี๋ยวลงอยู่
ใช่ไหมคะครู
ไม่มีแล้วค่ะลูกวันนี้เป็น
อืม ลงเองเลย
วิชาเราซื้อเป็นวิชาสุดท้าย วันนี้ teacher ไม่ได้สอนนะ
อืม
โอเคค่ะ
โอเค
อ่ะ
สวัสดีค่ะ
再见ค่ะ
เดี๋ยวกำลังจะเปิดดูอยู่
再见ค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ส่งตรงนี้
กำลัง
สวัสดีค่ะ
เขาส่งมาในโรงเรียนใช่ป่ะส่งมาโรงเรียนป่ะ ไม่ได้ดูเหมือนกัน
สวัสดี